สวัสดีครับ บันทึกณวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ครับ สลับสับเปลี่ยนครับ สลับสับเปลี่ยนมากล่าวถึงพระเกจินะครับ อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ สายภาคตะวันออกนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ในเขตบุรพาทิศนะครับ หรือบุรพาพยัพนะครับ เป็นที่ทราบกันดี เป็นที่รู้จักกันดีนะครับสำหรับพระครูสุนทรโชติธรรมนะครับ หรือที่ทราบกันดีรู้จักกันดีนะครับ โดยทั่วไปในนามหลวงปู่บุญนาหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับ วัดเขาแก้วทอง ตำบลเขาแม่แก้ว อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถึงแม้ในช่วงหลังนี้กระแสความศรัทธานิยมจะลดถอยไปมาก จะกระจัดกระจายไปตรงนั้นตรงนี้นะครับ แต่ก็ยังถือว่ามีการจัดสร้างนะครับ วัตถุมงคลกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ดังที่ผมได้ติดตามกันไว้นะครับ ในรุ่นบารมีหน้าปกนะครับ ก็ประกอบพิธีกรรมพุทธาภิเษกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ติดตามมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลให้นะครับ เพราะว่าผมติดค้างนะครับ การจัดสร้างเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊ม พิมพ์มังกรคู่ มหาจักรพรรดิพิมพ์มังกรคู่นะครับ เนี้ยนะครับ รุ่นพยัคฆ์ชนะจนนะครับ ยังไม่จบสักที ที่ยังไม่จบเพราะว่าผมโดนเหวี่ยง โดนแรงเหวี่ยงไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะครับ โดยเฉพาะอยู่แถบๆใกล้ๆกันนะครับ กับเขาแก้วทองนะครับ ก็วัดป่าใต้พัฒนารามนะครับ ก็อยู่จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็โดนกันไปหลายเป็นสิบสิบช็อตนะครับ ที่ได้ทำการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว ก็ถือว่ายังติดค้างกันอีกสองช็อตนะครับสองช็อตก็คงไล่เรียงเคียงลำดับกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จึงสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาพูดมาคุยนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องนะครับ เหรียญพยัคฆ์ชนะโจรรุ่นพยัคฆ์ชนะโจรด้านหลัง องค์ยันเสือหัวขาดนะครับ อันนี้ผมเอาลายเส้นมาให้ดูนะครับ ก็อีกหนึ่งเหรียญพระเกจิคณาจารย์สายเหนียวแห่งเมืองไม้ไผ่ตรงนะครับ ถือว่า มีความน่าสนใจในการติดตามนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ นะครับ ด้านหลังองค์ยันเสือขาดที่ผมยังติดค้างอยู่ก็คือ นะครับ ก็คือเรื่อง นี่ครับ สายวิชาพยัคฆราช นะครับ สายวิชาพยัคฆราชวันนี้เราต้องแบ่งออกมาเป็นสอง part นะครับ เพราะบางท่านเนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่เคยได้ติดตามนะครับ หรือยังไม่เคยนะครับพาดพิงอิงถึงศาสตร์สายวิชาพยัคฆราช มีความเป็นมายังไง มีความสำคัญมายังไง นะครับ อันนี้เราต้องเกริ่นนำก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องสีหนาทัง นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจพยัคฆราชนะครับ พยัคโคนะครับอักขระตัวนี้พยัคโคนะครับ แล้วก็แถมยังจะมีสายพุทธคุณด้วยพุทโธ สุขโตอะระหัง นะครับภัควาเนี่ยหัวใจพระพุทธคุณล้วนเลย น่าจะเป็นหัวใจกี่เท่าไหร่เนี่ยหัวใจ10ไหม พระพุทธคุณ10ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ด้วย นะครับเป็น บางท่านบอกว่าหัวใจเนี่ยเป็นพระคาถา บังกระบอกปืน นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำสองช็อตนี้นะครับ ก็คือสีหนาทังนะครับกับพยัคโค นะครับ แล้วก็ควบรวมมาตรงนี้นะครับ เนี่ยพยัคฆานะครับ โอมพยัค โคนะครับโอมพยัคโค โอมพยัคโค นะครับพยัคฆา นะครับ เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราก็ต้องมาว่ากัน นะสุญญาลปติอีหังเอามืออะไรที่ผมเคยกล่าวไปโดยภาพรวมไปทีหนึ่งละนะครับ อันเนี้ย ศาสตร์สายตัวเนี้ยนะครับ มีที่มาที่ไปของ นะครับมาจากศาสตร์สายวิชาของพระครู พิพัฒน์ นิโรธกิจนะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของหลวงพ่อปานติโส นะครับ วัดมงคลโคทาวาสหรือวัด บางเหี้ย นะครับ ในระดับต่อไปผมขออนุญาตเป็นภาพอีก นะครับ เราจะคุยเรื่องที่มาที่ไปของ ศาสตร์สายวิชานะครับ ศาสตร์สายวิชาพยัคฆราชมีที่มาที่ไปยังไง นะครับ หลายท่านทราบแล้วหลายท่านยังไม่ทราบนะครับ ต้องบอกเกริ่นนำก่อน เพื่อเป็นการปรับพื้นฐานความเข้าใจให้ตรงกันนะครับ ว่าศาสตร์สายวิชาเนี้ยนะครับ ถือว่า มีสองกระแสนะครับ กระแสหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นศาสตร์สายวิชาโบราณ ที่อยู่คู่กับลูกผู้ชายไทยนะครับ มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาธนบุรีมาจนถึงรัตนโกสินทร์เอาตามที่เราสืบทราบได้นะครับ เพราะศาสตร์สายวิชาเนี่ยส่วนใหญ่จะไปอยู่ในสำนักสักเสกเลขยันต์นะครับ เดินเข็มมนแทนหมึกศักดิ์สิทธิ์อะไรกันอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับ เป็นการสักลงผิวหนังลงเนื้อ นะครับ ก็มีหลายสำนักนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็สืบทอดต่อเนื่องมา บางสำนักก็ล้มหายตายจากกันไปแล้วนะครับ ต่อมาภายหลังต้องบอกอย่างนี้ต่อมาภายหลังนะครับ ก็ พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจหรือหลวงพ่อปานติโสเนี่ยนะครับ วัดบางเหี้ยนะครับ หรือวัดมงคลโคนาวาสเนี่ยก็ นำมาจัดสร้างเป็นเขี้ยวเสือแกะนะครับเขี้ยวเสือแกะสืบทอดต่อเนื่องกันมานะครับ แต่ที่มาที่ไปของศาสตร์สาย วิชาพยัคฆราชเนี่ยนะครับ หรือบางท่านก็เรียกสายเสือมั่งบางทีก็เรียกสิงหราชศรีตระกูลมั่ง นะครับ เป็นศาสตร์สายวิชาเนี่ยที่ มีมาแต่โบราณและจากการสืบค้นเนี่ยคงจะทะลุ ป้องไปไม่เกินในสมัยของหลวงพ่อปานนะครับ ในสมัยของหลวงพ่อปานติดโสเนี่ย นะครับ ที่สามารถที่อ้างอิงเป็นหลักฐานได้ นะครับ ต่อมาในชั้นหลังเนี่ยก็ยังมีแตกกระจายออกไปในหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับ ตำบลบ่อนะครับอำเภอขลุงนะครับ จังหวัดจันทบุรี ก็มีชื่อเสียงทางด้านศาสตร์สายวิชานี้ นะครับ ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยศาสตร์สายวิชาพยัคฆราชเนี่ยก็กระจัดกระจายไปทั่ว นะครับ ในส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภูมิภาค ภาคกลางนะครับ ภาคกลางมากกว่า เพราะว่ามีสำนักสักยันต์ในชั้นหลังเนี่ยเยอะนะครับ ที่เล่นองค์ยันต์เสือเพ่นเนี่ย นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของลูกผู้ชายไทยเนี่ยเสือเพ่น นะครับ เสือคำราม เสือหมอบ เสือไต่ภูผานะครับ เสือตาบอดเนี่ย แล้วพอมาชั้นหลังนี้ก็ยังมีเสือหัวขาด นะครับ ก็ดังที่เคยกล่าวกันไปแล้วนะครับ ถึงสำนักยันเสือหัวขาด นะครับที่เป็นการสักเสกเลขยันลงบนผิวหนังเนี่ยนะครับของลูกผู้ชายไทย แต่ตอนหลังเนี่ยมาเนี่ย ทางการมีการกำหนด กฎเกณฑ์อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เลยทำให้การสักเสกเลขยันเนี่ยนะครับ ลดน้อยถอยลงไป แต่ก็ไม่ถึงกับเสื่อม ความศรัทธาหรือเสื่อมความเชื่อถือนะครับ ก็มาทำกัน นะครับ มาทำการจัดสร้างเป็น วัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุหรือเครื่องรางของขลังนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วจุดเริ่มต้นนะครับ ก็มาจากหลวงพ่อปานติโสเนี่ยแหละวัดปากคลองบางเหี้ยหลังจากนั้นก็มาอยู่ในชนชั้นลูกศิษย์นะครับ ชนชั้นลูกศิษย์ นะครับเขาก็ถือว่า ของหลวงพ่อปานเนี่ยท่านถือว่าเป็นเสือคลองด่านนะครับพยัคฆราชสายคลองด่าน นะครับสายเมืองสมุทรปราการ นะครับก็มีความน่าสนใจนะครับแต่ราคาในการจัดหาเนี่ย นะครับหรือในการเล่นหาในการแลกเปลี่ยนเนี่ยตัวจริงๆตัวแท้ๆเนี่ยแพงมากนะครับแพงมาก นะครับดังนั้นเนี่ยในชั้นหลังเนี่ยก็เลยจะมีพระเกจิคณาจารย์เนี่ยในรุ่นหลัง ที่ ทำเสือนะครับทำเสือในลักษณะนี้นะครับที่สืบทอดต่อเนื่องกันมาอย่างวัดสว่างอารมณ์นะครับหลวงพ่อดำรงยโสธโรนะครับพระครูสถิตวราภรณ์เนี่ยผมเคยเกริ่นไว้แล้วเกี่ยวเรื่องหลวงพ่อสมจิตไปครั้งหนึ่งละพระเกจิคณาจารย์ผู้อาภัพหลวงพ่อสมจิตเปมิโยเนี่ยนะครับ ก็ได้จัดสร้างเสือแกะเขี้ยวเสืองาแกะนะครับ แล้วก็แถมยังมีพระเนื้อผงเป็นเสือเนื้อผงนะครับเสือลอดโบสถ์ เอาไว้รับรองต้อนรับแขกที่ไปเยี่ยมเยียนวัดสว่างอารมณ์สมัยหนึ่งนะครับ สมัยหนึ่งวัดสว่างอารมณ์ก็ถือว่า มีชื่อเสียงปกกึกขึ้นมาเมื่อตอนวันครบรอบ100 ปี ครบ100 ปีวันมรณภาพของหลวงพ่อปานติโสนะครับทางวัดก็จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ลองสืบหาดูนะครับอีกสำนักหนึ่งที่ผมชี้เป้า ให้ดูนะครับ หลวงพ่อโสดนะครับหลวงพ่อโสดสิริธรรมโมนะครับพระเกจิอาจารย์ใบเสือ นะครับ วัดเขาหินโค้งนะครับวัดเขาหินโค้ง ตำบล นะครับตำบลคลองภูเขาเรียกบ้านชำตะเลืองบ้านชำตะเลืองตำบล คลองภูนะครับอำเภอคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง นะครับของสายจันทบุรีมีความคุ้นเคยกันมากนะครับกับ พระเกจิองค์นี้ก็ยังถือว่า คนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับยังอายุท่าน60กว่านะครับผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเพราะว่าเพิ่งวันเกิดของท่านผ่านมาเมื่อวันที่9นะครับ9 สิงหาคมนะครับที่ผ่านมาก็ผมก็ไม่ได้ไปร่วมพิธีไปร่วมงาน นะครับก็ทางวัดก็มีการจัดสร้าง วัตถุมงคลประเภทเสือเนี่ยเยอะ นะครับเสือไม้มงคลแกะก็มีนะครับเขี้ยว เป็นเขาควายนะครับเขาควายทั้งเขาควายดำเขาควายเผือก นะครับก็ เอาไว้รองรับนะครับศิษยานุศิษย์แล้วก็ปรากฏประสบการณ์อย่างมากมายนี่คืออีกหนึ่งสายนะครับอีกหนึ่งสายศาสตร์วิชานะครับอ้าวอีกหนึ่งนั่นนะครับเอาใกล้ๆบ้านเรานะครับบ้านใกล้ๆเราเนี่ยนะครับ พระครูวินัยธรอัศรเศรษฐ์ปัญญาปโชโตหรือหลวงตาแก่นะครับหลวงตาแก่วัดบางพึ่งนี่ถือว่าที่วัดเนี่ยเขาคล้ายๆเปิดโรงงานเลย แก่เอง นะครับแก่เองนักเลงพอไม่ต้องจ้างใครเลยแก่เองเลยครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาช่วยเหลือกันอยู่ทั้งเสือน้อยเสือใหญ่นะครับเสือบูชาเสือเบิ่มบั้ม นะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูอยู่ที่วัดบางพึ่งวัดบางพึ่งก็อยู่ เส้นถนน ก็เรียกอะไรบางปะกงฝั่งของซาวนะครับเส้นที่ไปบางปะกงฝั่งของซาวถ้ามาจากมอเตอร์เวย์ก็ สามารถลงได้สองทางก็หมายถึงว่า ลงก่อนเส้นที่จะไปบาง ไปฉะเชิงเทรานะครับซ้ายมือแต่ต้องไปยูเทิร์นหรือเลยไปหน่อยข้ามสะพานไปหน่อยนึงเนี่ยก็จะมีเส้นออกยูเทิร์นได้นะครับเส้นออก เส้นสายบางกงไม่ต้องยูเทิร์นก็หมายถึงแต่ต้องไปวิ่งนะครับต้องไปวิ่งอ้อมนิดนึงวัดท่าสะอาดเนี่ยวัดท่าสะอ้านนะครับ แล้วก็จนวิ่งเส้นวัดท่าสะอ้านแล้วก็วิ่งเส้นเรียกด้าน ขนานกับมอเตอร์เวย์เนี่ยไปแล้วก็จะมีเส้นทางก่อนถึงวัดเขาดินเนี่ยจะมีเส้นที่วิ่งเข้าไปวัดบางพึ่งนะครับก็เดิมทีก็มีพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงพรรษาการ พรรษาธรรมสูงสุดก็อย่างหลวงปู่หุนนะครับท่านมรณภาพไปสัก 2-3 ปีแล้ว ก็อายุ100กว่าเหมือนกัน103 104 ปีนะครับก็อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่มีความน่าสนใจ นะครับผมบอกชี้เป้าให้เพื่อจะได้ไปติดตามหา นะครับอันนี้ขออนุญาตผมเปลี่ยนภาพก่อน นะครับก่อนที่เราจะคุยเรื่องศาสตร์สายวิชาเอาเรา เรื่องหัวใจสีหนาทางนะครับกับพยัคโคพยัคคานะครับ สุญญาลพตินะครับที่เอามาลงไว้ในเหรียญเราก็มาดู นะครับเราก็มาดู ประวัติหรือเรื่องราวเรื่องเล่านะครับก็ใน ส่วนภูมิภาคนี้ก็จะประมาณนี้พระเกจิคณาจารย์สายเสือก็จะไม่มากนะครับก็ไม่ได้มากตั้งแต่โบราณมาแล้วก็จะมีจำกัดไว้นะครับในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับให้ได้ศึกษาในชั้นหลังนี้ก็ยังมีอีกนะครับพระเกจิคณาจารย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสายเสือเนี่ยนะครับที่มาจากจังหวัดเมืองจันทบุรีภาคตะวันออกเนี่ยก็มีหลวงพ่อเฮงประภาโสนะครับ วัดบ้านด่านช่องจอมอะไรเนี่ยอยู่จังหวัดสุรินทร์องค์หนึ่งก็ เขาก็ยกประวัติว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคงนะครับ แล้วยังมีท่านไหนที่ผมพอนึกออกอีกนะ สายเสือพระเกจิอาจารย์สายเสือนะ ที่จะได้เล่มหาเก็บสะสมกัน นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับพ่อท่านโสดหรือหลวงพ่อโสดเนี่ย สิริธรรมโมเนี่ยนะครับวัดเขาหินโค้งนะครับก็มีความน่าสนใจนะครับวัตถุมงคลก็มีประสบการณ์คนเมืองจันทร์เขาเชื่อถือกันได้ นะครับ หลวงตาแก่นะครับหลวงตาแก่ปัญญาประโชโตนะครับอันนี้ก็มีความคุ้นเคยกันอยู่ นะครับก็แนะนำให้แวะเวียนเพียนไปหานะครับเพราะว่าท่านมีวัตถุมงคลประเภทเสือแกะเนี่ยเอาไว้รองรับอยู่นะครับก็สำหรับท่านใดที่ชอบงานศิลป์นะครับงานศิลป์ นะครับ ยังมีผมนึกออกแล้วยังสมัยยุคกลางเนี่ยยังมีหลวงพ่อกวยอยู่อีกองค์อีกท่านหนึ่งหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ นะครับวัดระฆังโฆสิตารามมีกระสายเสือนะครับเมืองชัยนาทก็ถือว่ามีความน่าสนใจอยู่ ดังนั้นนะครับในการที่จะเล่นหาเก็บสะสมเหรียญนะครับ หรือวัตถุมงคลที่ทำมาในชั้นหลังและอ้างอิงถึงองค์พระบุรพาจารย์นะครับ พระกิจคณาจารย์นะครับ ยุคเก่าๆเนี่ยก็ให้อิงประวัติก่อนนะครับ แต่ของหลวงปู่บุญมาเนี่ยโชติธรรมโมเนี่ยท่านถือว่าเป็นสายเหนียวอยู่แล้วนะครับ ในเมืองปราจีนบุรีนะครับ เมืองไม้ไผ่ตรงเนี่ยนะครับ แล้วอยู่แนวตะเข็บของภาคตะวันออกที่ถ้าไม่เหนียวจริงอยู่ยาก นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี่ นะครับเป็นถือว่าเป็นช่วงเป็นดินแดงแห่งช่วงรอยต่อของ ยุคสมัยอารยธรรมเรานะครับ นะฮะดังนั้นวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาเกริ่นนำก่อน ให้รู้จักศาสตร์สายวิชาเพชรราช นะครับที่มีมานะครับ ถ้าท่านใดจะไปศึกษาเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมได้บอกมานี่นะครับ ก็สมควรที่ศึกษาอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะศึกษาวัตถุมงคล หรือเก็บสะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ควรจะหาทำความรู้ นะครับ ดังนั้นในเรื่ององค์ยันนะครับ เสือหัวขาดเนี่ย ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ผมได้บอกไปแล้ว นะครับ ว่าที่มาที่ไปในสำนักเดิมนะมีกี่คนมั่งในการสายสัก นะครับ ที่น่าสนใจและติดตาม นะครับอีกองค์หนึ่งพระเกจิคณาจารย์อีกรุ่นหนึ่งคนหนึ่ง นะครับอันนี้ผมต้องแนะนำ พระอาจารย์สุรเกียรติสุรยาโนนะครับ ผมมักจะติดปากเรียกท่านว่าพระอาจารย์กี้ นะครับ พระอาจารย์กี้วัดศพสวรรค์นะครับ องค์นี้สายพุทธคุณนะครับ แต่ก็พ่วง ในเสือตาเดียวมาด้วยนะ เพราะว่าท่านมีทำตะกรุดเสือตาเดียวอยู่ลองกราบไปหาท่านดูนะ อยู่อยุธยาเราด้านเองเนี่ย อยู่บางปะหันนะครับ ตรงนั้นน่ะ นะครับ สามารถ ก่อนข้ามสะพานไปแล้ววนรถเข้าวัดศพสวรรค์เนี่ย ก็จะมีวัดจอมเกตอยู่ใกล้ๆก็หลวงพี่เลี้ยงนะครับ หลวงพี่เลี้ยง ผมจำชื่อท่านไม่ได้ละจีรพงศ์หรือไงเนี่ยนะประมาณเนี่ยจีรพงศ์เนี่ยนะครับ หลวงพี่เลี้ยง วัดจอมเกตนะครับ ก็องค์หนึ่งก็เป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นหนุ่มไฟแรงนะครับก่อนที่ไปหาพระอาจารย์กี้ก็แวะได้แวะเวียนเพียนไปหา นะครับ ถือว่าวันนี้เรา นะครับ เรามาปรับ อ่อนเนื้อชนวน นะครับ เรามาปรับนะฮะ เรามาปรับพื้นฐานความเข้าใจของศาสตร์สายวิชาตัวนี้ก่อน นะเพราะครั้งหน้าเนี่ยครั้งหน้าผมต้องอธิบาย นะครับว่า ขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ เพราะว่าถ้าใช้รูปเหรียญแล้วจะไม่เหมือน จะไม่ชัดเจนเหมือนกับใช้รูปลายเส้นนะครับ ก็จะมันว่าสีหนาทังนะครับสีหนาทังมีที่มานะครับ อยู่ในสองบริบทนะครับ อย่างที่ผมบอกสีหนาทังที่ผมค้นเจอนะครับ บริบทแรกก็มาจากอิติปิโสรัตนมาลานะครับประมาณว่าห้องที่ 20 นะนะมิโตนะมิโยเทวะนะมิโตนะมิโตเยวะปเมหินลานะมิโตเยวะปเมหินลานรทีหิปูชิตังนะลานังสีหนาทางโยเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ค่อยได้ท่องบ่อยๆเดี๋ยวผมต้องลำดับอยู่ใหม่นี่อยู่นิดนึงสีหนาทางโยสีหนาทางโอเคก็จะประมาณนี้นะมิโตนะมิโตเยวะปเมหินาลานรทีหิสัพพทานะทันโตสีหนาทางโยนะทันตันตังนะมามิหัง คืออย่างนี้ต้องเรียนทราบให้ทราบอย่างนี้ อิติปิโสรัตมาลามาลาเนี่ยมีหลายสำนวนนะครับ มีหลายสำนวนแล้วผมก็ไปศึกษาเกือบทุกสำนวนพอไปศึกษาเกือบทุกสำนวนเนี่ย ก็จะทำให้เวลานั้นเราสับสนในการท่องของตัวเราเองนะเพราะบางตำราก็จะใช้ว่านะมิโตนะมิโตเยวะพเมหินะครับบางตำรานะครับ แต่ของผมเนี่ยจะใช้นะมิโยนะครับนะมิโยเทวะพเมหินะครับ ก็จะผิดเพี้ยนกันไปนะครับ ก็อย่างคำว่าบางตำราบางสำนวนก็ใช้นะตันนะทันนะทันตันตังนะมามิหังนะครับ บางสำนวนก็ใช้นะทันตังตังนะมามิหังแล้วก็อย่างคำว่านะทันโตสีหนาทางโยเนี่ย บางตำราก็ไปบางสำนวนก็ไปใช้คำว่านะเทนโตนะผมก็เลยพอเอามาไม่มีสคริปต์นะครับ อันนี้ผมพูดแบบไม่มีสคริปต์ก็เลยทำให้ผมงงและสับสนตัวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยนะครับ คุยกันว่าสีหนาทางโยเนี่ยสำนวนแรกเนี่ยมาจากอิติปิโสรัตนมาลา น่าจะประมาณห้อง20นะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ และนะครับมาจากอัตนาทัปปริตอัตนานะครับอัตนาทัปปริตก็คือบทพระปริตที่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มอบให้กับ ถวายให้กับพระพุทธเจ้าเอาไว้ให้พระภิกษุสงฆ์สาวกสวดเอาไว้ป้องกัน นะครับ ก็จะมีบทสีหนาทังอยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวตัวเนี้ยผมสืบค้นได้แล้วแต่ผมยังไม่ได้เคยหัดท่องเหมือนกัน นะครับ ก็จะเป็น บทสั้นๆนะครับ บทสั้นๆนะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมเตรียมเอาไว้ให้คราวหน้า เพราะว่าจริงๆเตรียมไว้แล้วล่ะ แต่ผมยังไม่ได้ทำก๊อปปี้เอาไว้นะครับรวบรวมไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เรียบเรียงนะครับ แล้วเดี๋ยวรวมถึงการที่เราจะมาคุยเรื่องนี้ด้วย นะครับพยัคโคเนี่ยกับพยัคโคพยัคคาเนี่ย สุญญาลพติเนี่ยสุญญาลพติ อิติแล้วก็ลงอิติโอม นะครับ ขึ้นต้นด้วยโอมลงด้วยโอม จริงๆตัวนี้มันเป็นโอมด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่หัว ฟาโรโอไว้เอาง่ายๆนะฮะ จริงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดสังเกตหน่อยนะครับอมก็ได้อมสวาหะจริงๆเนี่ย สามารถก็ยังมีสามารถมีพื้นที่ลงได้อีกนะแต่ก็ไม่ได้ลงเอาไว้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราได้สลับสับเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่ 3-4 เดือนเลย 3-4 เดือนเลยที่ผมไม่ได้ต่อเรื่องของ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะ เพราะว่าไปทำงานอื่นแล้วติดยาวเลยพอติดยาวเสร็จปุ๊บทีนี้ก็เลย สับสนอลหม่านเลยไม่ปิดตัวนั้นก็ไม่ปิดตัวนี้ก็ไม่ปิดแล้วก็ยังขึ้นงานใหม่ขึ้นคอนเทนต์ใหม่นะครับโอเคดังนั้นนะครับในครั้งหน้านะครับวันนี้เราพูดถึงศาสตร์สายวิชาพยัคฆราชไปแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ได้เจาะลึกแต่เที่ยวหน้าเราคงจะต้องมาเจาะลึกเรื่องพระคาถาหัวใจบทต่างๆเพราะผมมีแล้ว ผมมี paper นะผมรวบรวมไว้แล้วล่ะ นะครับผมรวบรวมไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำมาเป็น paper นะครับเพราะว่าผมทำงาน2เครื่องนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ทำงานเครื่องเดียวแต่ผมลงโปรแกรมไว้2ระบบลงไว้2ชั้น นะครับสำหรับ เอาไว้ขึ้นศาลต้องบอกอย่างนี้ไว้สำหรับขึ้นศาลเผื่อมีบางคนมาแอบอ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่เอาของเขามาเลยของมาผมจะโชว์ให้ ดูโปรแกรมผมว่าเอ้ยผมทำโปรแกรมอ่ะผมทำไว้2ชั้นคุณมีโปรแกรมกี่ชั้นนะครับเพราะว่าคุณเห็น Word ผมแต่คุณไม่เห็นตัวต้นฉบับผม นะครับผมจะทำตัวต้นฉบับเสร็จปุ๊บผมถึงจะมาถ่าย Copy ลง Word นะครับดังนั้นเนี่ยผมเขียนของผมเองผมไม่ไปคัดลอกของคุณ นะครับแล้วผมได้รวบรวมมาคาถาพวกนี้เป็นของโบราณของเก่านะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับ ครั้งหน้าเรามา ว่ากันต่อนะครับ เรื่อง สีหนาทังอยู่ นะครับสีหนาทังที่มานำมาใช้แทน ธาตุทั้งสี่นะมะพัทธะ สวัสดีครับ